ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่เป็นพลังงานของคุณและเป็นดวงของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามหรือไม่ใช่ผู้ติดตามแต่ถ้าคลิปนี้ไปเด้งหน้าฟีดของใครนะคะแวะดูสักนิดถ้าคุณสนใจแปลว่าพลังงานของไพ่ชุดนี้อยากส่งถึงคุณนะคะก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวันนี้พี่หมอน้ำหวานจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องการเงินของคุณในวันนี้นะของแต่ละคนนะคะเลือกไพ่1ใบคุณเลือกใบไหนนั่นเป็นพลังงานการเงินของคุณในวันนี้จะเปิดให้ทั้งหมด3ใบนะคะก็ก่อนอื่นเลย มาเริ่มกันเลยเนาะไพ่ใบแรกคนที่เลือกใบแรกเลือกหรือยัง ใบแรกมาดูกันแน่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 นว้าว ใบแรกนะคะขึ้นไพ่7ไม้เท้าแปลว่าการเงินของคุณวันนี้บอกเลยว่า เราคอยเงินจะสำเร็จพยายามแก้ไขปัญหาสิ่งใดอยู่ต้องใช้ความอดทนและพยายามนะการเงินรอคอยอะไรอยู่อาจจะช้าหน่อยล่าช้าแต่มีเข้ามานะคะการเงินได้มาจากการลงแรงได้มาจากการงานได้มาจากการธุรกิจนะคะช่วงนี้อะไรที่เป็นลาภลอยอะไรที่เข้ามาแบบฟุกๆอย่าหวังให้หวังลงแรงลงงานไว้จะสำเร็จจะได้เข้ามานะคะลุยงานไว้เลยแล้วคุณจะเห็นเงินเห็นกำไรอยากปลดหนี้ นะให้หนี้สินเบาบางลงให้ลุยงานและทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะถ้าชอบไพ่ใบนี้นะคะรู้สึกว่าพลังงานดีและถูกใจและโดนใจอย่างที่คุณคิดพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะโอเคตอนนี้ เดี๋ยวไปใบที่2เลยนะคะใครเลือกใบที่2ไว้แล้ว อธิษฐานในใจนะแน่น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 ใบที่2ว้าวอ้าว9ไม้เท้าเหมือนกันเลย9ไม้เท้าแต่ใบนี้ก็อาจจะดีกว่า ใบแรกนิดนึงแต่เขาบอกว่าธุรกิจการงานของคุณสำเร็จนะคุณอาจจะได้ดีลงานที่มันก้อนใหญ่ๆและเห็นเงินเข้ามาเกี่ยวเรื่องงานธุรกิจนะวันนี้สำหรับใครขายของแล้วเลือกไพ่ใบนี้ขายดีมากลงทุนเห็นกำไร ตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จนะคะหรือบางคนอาจจะมีการยื่นเรื่องยื่นแบงก์เอกสารนะคะหรือสินเชื่อสำเร็จมีข่าวดีนะคะและอาจจะได้รับข่าวดีไม่เกิน7วันหรือ9วันนี้อย่างแน่นอนนะคะทำอะไรเกี่ยวเรื่องการเงินนะคะราบรื่นนะคะแล้วก็การเงินของคุณนะคะหนี้สินถามเยอะไหมเยอะนะคะแต่คุณจะผ่านไปได้เพราะคุณก็เป็นคนเก่งเลยทีเดียวนะคะใบที่2ใครรับคำทำนายนี้พิมพ์ว่า รับคำทำนายนี้มาดูใบถัดไปใบที่3นะคะใบที่3เอาใบนี้ก็แล้วกันใกล้ๆเนาะมาดูกันปึ๊บ ว้าวใบที่3ขึ้นไพ่ใบนี้ค่ะ Judgment คุณจะมีข่าวดีเรื่องการเงินนะไพ่ใบนี้นะคะหมายถึงการเจรจาตกลงข่าวสารนะ Judgment จะได้รับข่าวดีเรื่องเงินหรือบางคนอาจจะเป็นรอคอยเงินจากคนรักรอคอยเงินจากแดนไกลรอคอยเงินกำลังโอนเข้าบัญชีวันนี้จะมีเงินโอนเข้าบัญชีสำหรับคุณมีข่าวดีหรือบางคนยื่นเรื่องอันนี้ก็ได้นะยื่นเรื่องเอกสารเกี่ยวเรื่องการเงินสำเร็จเหมือนกันแล้วก็ การเงินน่ะมีการตกลงเจรจาอะไรไว้แล้ววันนี้รอคอยที่จะได้รับเงินนั้น จะสำเร็จค่ะจะมีเงินเข้ามือคุณจะมีเงินเข้าบัญชีคุณในวันนี้นะคะโอเคสำหรับไพ่พี่หมอก็เปิดไปแล้วทั้ง3ใบนะคะถ้าพลังงานใบไหนโดนใจแล้วมันใช่ในสิ่งที่คุณรอคอยอยู่แล้วตั้งใจไว้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่หมอน้ำหวานจะได้ทำคลิปที่ดีแล้วก็ น่าชมให้สำหรับทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนสวัสดียามเช้าทุกคนให้มีความสุขตลอดทั้งวันค่ะบ๊ายบายค่ะ